สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนมาอยู่ดินแดนไดโนเสาร์ครับนี่ทุกคนเห็นไหมให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ นี่ วันนี้น้องเฌอลินก็จะพาทุกคนนะครับมาดูไดโนเสาร์ ไหน น้องเฌอลินชอบไหมครับ
อยากดูไม่ใช่เหรอ
เหมือนน้องเฌอลินจะกลัวนะครับทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้มันเหมือนจริงมาก โอ้ไปไปไปเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปไหมโอ้ ยังไงอุ้ยมันเหมือนมันมีชีวิตจริงๆเลยทุกคน โอ้ เห็นไหมมันน่ารักมากเลย แต่ว่ามีเด็กกลัวนะครับทุกคน มีเด็กกลัว ฮัลโหล โอ้
มันเหมือนจริง
เหมือนจริงมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์ตัวถัดไปไหม ไปไปกันไปกันเฌอลินมาเฌอลินมา มาเร็วเร็วเร็ว เออ หุยมันสมจริงมากเลยอ่ะโอ้ ไป เฌอลิน ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันไหม ไป ไปเลยเฌอลินไหนเฌอลินไปทางไหนชี้ไปเลยทางนู้นทางนู้นทางนู้นไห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 น นี่ทุกคน นี่อันนี้คือเจ้าตัวอะไรตัวอะไรนี่ก็มีไดโนเสาร์ที่เฌอลินไม่กลัวตัวนี้เฮ้ย เฌอลินบ๊ายบายฮัลโหล ไดโนเสาร์ไม่ขยับเฮ้ย เฮ้ยทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีเร็วๆเฌอลินเดินไปเดินไป นี่นี่เพื่อนๆดูไปแล้วทุกคน นี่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 อุ้ยอันนี้มันคือตัวอะไร อุ้ยมันน่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหล พี่เฌอลินไม่กลัวแล้วเห็นไหม เห็นไหม